สวัสดีครับ เที่ยวก็เที่ยวกับผมสันอินคราม สำหรับคลิปในวันนี้จะบุกไปยังคาเฟ่โซนศาลายา แถวแถวหมู่บ้านเอื้ออาทร อยู่เลยทางเข้าเอื้ออาทร3มาไม่ไกล ถ้ามาจากเส้นศาลายา ดูทางเข้า ลับสมชื่อจริงๆ กับคาเฟ่ลับแห่งนี้ แต่ภายในร้านจะเป็นยังไง ตามไปดูกันครับ เมื่อเข้ามาในร้าน ทางร้านได้ทักทายให้การต้อนรับลูกค้าเป็นอย่างดี วันนี้มีเค้กเหลืออยู่แค่นี้ ได้แล้วของผม ข้าวแกงมัสมั่นเนื้อ กับน้ำแอปเปิ้ลโซดา อาหารจำพวกข้าวก็จะมีวันเสาร์อาทิตย์ ส่วนวันธรรมดาปกติมีเค้ก กาแฟ เครื่องดื่ม ที่นี่เปิดบริการทุกวัน วิวอินนาคาเฟ่ ตั้งอยู่ตำบลทรงคนอง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จะอยู่ช่วงรอยต่อกับตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอพุทธมณฑล เส้นศาลายานครชัยศรี ส่วนห้องนั่งอีกมุมก็มี แล้วมาชมมุมถ่ายรูปสวยๆด้านนอกร้านกัน จะมีประดับตกแต่งด้วยรูปปั้น วิวอินนา คาเฟ่ลับ แต่บรรยากาศไม่ลับ ติดริมทุ่งนา มีบ่อปลาด้วย ไปชมกันต่อเลยครับ มาคนเดียวก็แชะภาพได้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ